อืม
สวัสดีค่ะ จุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ครัววาสนาซีฟู้ดนะคะ
อืม
สาขาคลองมอน คลองมอนคลองสวน คลองมอนคลองสวน ที่คุณเห็นอยู่ขนาดนี้ก็คือปูนะคะ เป็นข้าวขยำปู รู้ได้ไงว่าเป็นปูนี่ไงตัวเอง เขามีปูให้ด้วยเดี๋ยวก็จะรู้ว่าไม่มีปู
มีฝา มีฝามีฝามาด้วยนะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะมีน้ำจิ้ม
อืม
เขาจะมีเครื่องให้เรานะเขาจะมีกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริก
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มด้วยเนี่ย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะ
อืมปื๊ด
เราก็เอาขึ้นมาแล้วก็
ราดลงไป
ราดลงไป ถ้ากินแบบ ถ้ากินแบบทำคอนเทนต์น่ะ เขาก็จะไม่คลุก เรากินแบบทำคอนเทนต์นะ ข้าวขยำปู กลืนน้ำลายแล้วค่ะ กลืนน้ำลายแล้วหนึ่ง ข้าวขยำปู อืม ปูอ่ะ ปูอร่อยเลยปูดี จานนี้ประมาณสองร้อย
อืม
ต่อไป เป็น หมึก
ปลาหมึก
หมึกไข่เค็ม
อืม
หมึกผัดไข่เค็ม อืมนัว
นัวนะอืม
หมึกสดแล้วก็ไอ้เนี่ยไข่เค็มมันนัวมาก
อืม
ต่อไปเป็นข้าวผัดป
ข้าวผัดเอาบีบบีบมะนาวหน่อย
ู ผัดบีบอีกแล้วไม่ต้องบีบอะ
บีบบีบบีบ
เราเอาน้ำจิ้มเนี่ยราด เป็นข้าวผัดปู ปูอยู่ไหน ปูอยู่นี่ ปูแอบอยู่ข้างๆ เป็น โฟกัส ข้าวผัดปู ต่อไป
ตักตักใส่เลยเออ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำปลากระพงน้ำใส เนื้อปลากระพง
อืม
บะเขาให้
น้ำใสด้วย
น้ำราด แต่แล้วก็มากินกันนะคะ กินข้าวผัดกินต้มยำ อ๋อต้มยำน้ำใสดีมากเลยอะน้ำคือ แล้วเนื้อปลาก็มาแบบนี้เลย
อืม
เออ อืม ดีมากเลยอะ ดีมาก อ่ะต่อไป
ทำอะไรไปแล้วมั้งเนี่ย
ก็สั่งมาเท่าที่เห็นนี่แหละต่อไปเป็นปลาหมึกอะไรนะ
ปลาดุกทะเล
ปลาดุกทะเล
ทะเล
โอ้ คือคือมาร้อนๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหขอว่างก่อนนะ
อืม
ปลาดุกทะเลชรา แล้วกินยังไงวะ
สาใส่ปาก ก็ตักในจานดิ
เอ้ยตักใส่อะไร
ยกไปตักเออ
ตักจานนี้อืม เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู
อืม
เอาน้ำมาราด โหดูดิปลาดุกร้อนๆเลยอ่ะ อือหือ
ปึ๊บ
ดีมากอร่อยอ่ะชอบ
เบรกปึ๊บ
ต่อไปเป็นปลาอะไรวะปลาทรายเหรอ ปลาทรายทอดกระเทียมสั่งแล้วก็ลืม ปลาทรายทอดกระเทียม
อืม
อือ กรอบ ปลาสดด้วยกรอบอร่อยหอมเลยอ่ะดีมากอืม
อ่ะปิด
ขณะนี้คุณกำลังรับชมสมเอสะดวกแบบนี้เช็คอินว่าความอร่อยที่ครัววาสนา ที่คลองมอนคลองสวน
อืม
จังหวัดอะไรวะสมุทรปราการเหรอ
อืม
ไม่รู้อะแล้วแต่ วันนี้มากินกันหลายคนแต่ว่า
อืม ยังมาไม่ถึง
มาถึงก่อนมาถึงก่อนกินก่อนเอาที่เราสะดวก
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค
แล้วก็
เขามีคนจองหมดแล้ว
บรรยากาศ
คือที่ได้นั่งเนี่ยก็คือโต๊ะนี้ไม่มีคนจอง